Sadā rakkhatūti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สาธุ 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 Ukāsa namo ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทโธ โพธิญาณเจ้า สัตถา เทวมนุสสานัง ผู้เป็นบรมครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลาย Sagge ในชั้นกามาพจรสวรรค์ Kāme ในชั้นกามภพ ca rūpe ในห้วงมหรรณพรูปาวจร Girisikharataṭe เทพสิงห์กรอยู่ขั้นตอนเขา Cantalikkhe เทพเจ้าผู้เนาเหนือเมืองอากาศ Vimāne เทพเจ้าผู้อาศัยอยู่ในวิมานมาศรัตนมณเฑียร Dīpe ในเกาะเกียนอันน้อยใหญ่ Raṭṭhe เทพเจ้าผู้อาศัยอยู่ในเรือนหลวง Ca gāme เทพเจ้าทั้งปวงผู้อยู่ในเรือนหลวงอันน้อยใหญ่ Taruvanagahane เทพเจ้าผู้อาศัยอยู่ในป่าไม้ไพรพงภูป่าพฤกษาสาง Gehavatthumhi khette เทพเจ้าผู้อาศัยอยู่ในบ้านเรือนไร่นาลุ่มน้ำลำธาร พนมพรหมปะทะพิดลยักขะกันทัพพนาคา santike yaṃ ทั้งทิศใต้นเกิดแต่ทุกมุนิวารวจนัง ขอนิมนต์พระฤาษี พระมุนีทุกแห่งหนตนศักดิ์สิทธิ์ฤทธิ์แก่กล้าเดชเดชา sādhavo me suṇantu. ขอเชิญเทพยดาองค์เรืองเวสสถิตอยู่วิมานเมฆเมืองแมนทุกแคว้นเขต Dhammassavanakālo ayambhadantā. ขอเชิญท้าวเทเวศทั่วขอบเขตจักรวาล Sannipatitavā ขอเชิญลงมาประชุมพร้อมกัน ณ สถานที่นี้เพื่อเป็นสักขีพยานในการบายศรีสู่ขวัญให้กับคุณครูประยงแก้ววงศ์และคุณครูธีรวรรณทองบอดในวันนี้ ขอให้สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์อัปรีย์เสนียดจัญไร สัพพะอันตรายทั้งหลายจงวินาศปราศจากทุกข์จงทุกประการ ขอให้ท่านผู้อำนวยการณรงค์ฤทธิ์แขมคำตลอดทั้งคณะครูอาจารย์ พี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกๆ ท่าน จงมีความสุขความเจริญทุกๆ ท่านเทอญ